สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในเริ่มต้นเรียนรู้อาเซียนศึกษากันนะคะ ในหน้าที่ 18 ถึงหน้าที่ 21 นะคะ เพื่อให้เด็กๆสามารถบอกชื่อประเทศที่สัมพันธ์กับธงชาติได้นะคะ ฝึกทักษะการสังเกตจุดที่แตกต่างได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
เริ่มกิจกรรมที่ 1 กันนะคะ ฟังดีๆ มีประเทศใดบ้าง ให้เด็กๆฟังคำพูดของโต๊ะอิหมัมนะคะ โต๊ะอิหมัมเนี่ยเป็นผู้นำในศาสนาอิสลามนะคะ แล้วนำชื่อประเทศมาเขียนลงในช่องว่างของภาพธงชาติที่สัมพันธ์กันให้ถูกต้องนะคะ โต๊ะอิหมัมบอกว่า ชาวมาเลเซีย อินโดนีเซีย และบรูไนดารุสซาลามนะคะ ส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามนะคะ ก็บอกว่าให้เด็กๆเติมชื่อประเทศให้ถูกต้อง เด็กๆดูสิคะ ประเทศที่ 1 เป็นธงชาติของประเทศบรูไนดารุสซาลามนะคะชื่อประเทศบรูไนตัวพยัญชนะใดหายไปบ้างคะเด็กๆ ตัวที่ 1 บอใบไม้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆเติมบอใบไม้ต่อไปตัวอะไรหายคะ รอเรือ ต่อจากรอเรือ นอหนูใช่ไหมคะเด็กๆดูพยัญชนะตามสี ชื่อประเทศด้านบนเลยนะคะบรูไนดารุสซาลามต่อไป ต่อจากนอหนูแล้ว ต่อไปดอเด็กสระอา มีแล้วรอเรือสระอุ ต่อไปพยัญชนะตัวอะไรคะหายไปสอเสือนะคะ เติมลงไปเลย ต่อไปซอโซ่มีแล้วสระอามีแล้ว ตัวอะไรหายคะลอลิงสระอามีแล้ว ต่อไปมอม้านะคะ เติมลงไปเลย มาดูประเทศที่สองธงชาติประเทศอะไรคะ มาเลเซียนะคะ สังเกตง่ายๆ ให้เด็กๆดูชื่อสีนะคะ สีของชื่อประเทศนะคะต่อไปพยัญชนะตัวอะไรหายคะ มาเลเซีย มอม้า เขียนลงไปเลยค่ะสระอามีแล้ว ต่อไปสระเอก็มีแล้ว ต่อจากสระเอตัวอะไรหายคะลอลิง เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปสระเอมีแล้ว ต่อไปตัวอะไรหายคะ ซอโซ เขียนลงไปเลยค่ะซอโซ สระอีมีแล้วต่อไปตัวอะไรคะตัวสุดท้ายยอยักษ์นะคะ ชื่อว่าประเทศมาเลเซียนะคะ ต่อไปประเทศสุดท้ายสีเขียวประเทศอะไรเอ่ย อินโดนีเซียนะคะ พยัญชนะตัวที่หนึ่งก็คือออ่างเติมลงไปเลยค่ะออ่าง สระอิมีแล้วนอหนูมีแล้ว ต่อไปสระโอ มีแล้วใช่ไหมคะ พยัญชนะตัวอะไรหายไปดอเด็กเติมลงไปเลยค่ะดอเด็ก ต่อไป นอหนู นอหนูใช่ไหมคะหายไปเติมลงไป สระอีมีแล้ว ต่อไปสระเอมีแล้วต่อจากสระเอพยัญชนะตัวอะไรคะ ซอโซเขียนลงไปเลยค่ะซอโซ สระอีมีแล้ว ยอยักษ์มีแล้ว อ่านว่าอินโดนีเซียนะคะ เริ่มกิจกรรมที่2นะคะ ตัวเลขบอกลำดับชาวมุสลิมให้เด็กๆสังเกตภาพแล้วเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตามข้อกำหนดลงในวงกลม ของภาพชาวมุสลิมให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูภาพนะคะ ก็บอกผมชื่อโต๊ะอิหมัมผู้นำในศาสนาอิสลาม เดี๋ยวจะมี ชาวมุสลิมนะคะอยู่4คน ให้เด็กๆฟังคุณครูอ่าน แล้วให้เด็กๆนำอักษร A B C และ D เขียนลงไปในวงกลมสีแดง นะคะให้ตรงกับชาวมุสลิมที่คุณครูอ่านข้อความให้ฟังนะคะ เรามาดูข้อที่1เขียนตัว A ลงในวงกลมของภาพบุคคลที่ยืนใกล้โต๊ะอิหมัมมากที่สุด เด็กๆหาเจอไหมคะ ใครเจอแล้ว เขียนลงไปเลย อยู่ใกล้โต๊ะอิหมัมนะคะ คนไหนเอ่ยเด็กผู้ชายเขียนลงไปเลยค่ะในวงกลมสีแดงบนหัวเด็กผู้ชายเขียนอักษรตัว A ค่ะ ต่อไปข้อที่2เขียนตัว B ลงในวงกลม ของภาพบุคคลที่ยืนห่างจากโต๊ะอิหมัม ในลำดับที่2ยืนห่างจากโต๊ะอิหมัมเป็นคนที่2นั่นเองนะคะ คือใครเอ่ย ผู้หญิง ที่ยืนข้างเด็กผู้ชายใช่ไหมคะลูก คือคนที่สองเด็กๆเขียนอักษรตัว B ลงไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่3เขียนตัว C ลงในวงกลมของภาพบุคคล ที่ยืนห่างจากโต๊ะอิหมัมในลำดับที่3คือบุคคลคนที่3นั่นเองนะคะ คือใครคะ ผู้หญิงคนที่ใส่ผ้าคลุมผมใช่ไหมคะลูก เขียนตัว C ลงไปเลยในวงกลมสีแดงด้านบน ต่อไปข้อที่4นะคะ เขียนตัว D ลงในวงกลมของภาพบุคคลที่ยืนอยู่ ไกลจากโต๊ะอิหมัมมากที่สุด เป็นใครคะ อยู่ไกลจากโต๊ะอิหมัมมากที่สุด คนสุดท้ายนั่นเองก็คือเด็กผู้หญิงที่ใส่ผ้าคลุมผมใช่ไหมคะ เขียนตัว D ลงไปเลยค่ะ มาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ บาทหลวงบอกประเทศ ให้เด็กๆฟังข้อความคำพูดของบาทหลวงนะคะ แล้วนำชื่อประเทศมาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมสีแดงนะคะ ใต้ภาพเด็กถือธงชาติที่สัมพันธ์กันให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูนะคะ ภาพด้านบน บาทหลวงบอกว่าชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ นับถือศาสนาคริสต์นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ มีโบสถ์คริสต์ สัญลักษณ์ของโบสถ์คริสต์ก็คือ มีไม้กางเขนอยู่บนหลังคา เห็นไหมคะลูก เหมือนเครื่องหมายบวกเลย เด็กๆดูภาพด้านล่างนะคะ จะมีเด็กผู้ชายสองคน ยืนถือธงชาติอยู่ เด็กผู้ชายคนที่หนึ่งถือธงชาติของประเทศอะไรคะ เด็กๆสังเกตธงชาตินะคะ ฟิลิปปินส์ เด็กผู้ชายคนที่สอง ถือธงชาติของประเทศกัมพูชานะคะ เมื่อกี้บาทหลวงบอกว่า ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนำชื่อประเทศฟิลิปปินส์เขียนลงไปใต้ภาพเด็กถือธงชาติที่สัมพันธ์กันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเอาชื่อประเทศฟิลิปปินส์เขียนลงไปใต้ภาพเด็กผู้ชายคนที่หนึ่งหรือคนที่สองคะ คนที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยค่ะ ฟิลิปปินส์ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปกันนะคะ มาดูกิจกรรมต่อไปนะคะ โบสถ์นี้มีที่ต่างกันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพ A และภาพ B แล้วขีดกากบาททับภาพที่ต่างกันจำนวน7ตำแหน่งนะคะ ลงในภาพ B ให้ถูกต้อง เรามาดูกันเลยนะคะ ภาพ A เด็กๆลองสังเกตสิคะ มีอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเราไปกากบาททับภาพ B กันนะคะ ตรงไหนที่มีจุดแตกต่างกัน มาเริ่มดูกันเลยนะคะเด็กๆ เริ่มจากหลังกานะคะ หลังกาด้านหน้าภาพ A จะมีเครื่องหมายอะไรคะ จะมีไม้กางเขนเหมือนกับเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะลูก แต่ภาพ B มีไหมเอ่ย ไม่มี ให้เด็กกากบาทลงไปในภาพ B เลยค่ะ ตรงตำแหน่งที่ ไม่มีนะคะ ต่อไป จุดที่2เด็กๆดูยอด ยอดหลังกาด้านบนนะคะ แตกต่างไหมเอ่ย ใครคิดว่าแตกต่างกากบาทลงไปเลยค่ะ ต่อไป จุดต่อไป จุดที่3ตรงหลังกาอีก ตรงไหนแตกต่างอีกคะ ต้นไม้ ภาพ A มีต้นไม้ แต่ภาพ B มีอะไรคะ มีไม้กางเขน หลังคาด้านหลังใช่ไหมคะลูก แตกต่างกัน เด็กๆกากบาทลงไปเลย ต่อไป มาดูด้านหน้า ด้านหน้าของโบสถ์นะคะ ตรงด้านหน้า ภาพ A เป็นวงกลมสีแดงๆใช่ไหมคะเด็กๆแล้วภาพ B มีไหมเอ่ย แตกต่างกันไหม ใครคิดว่าแตกต่างกากบาทลงไปที่หนูเห็นว่าแตกต่างเลยค่ะ 4แล้วนะ ต่อไปจุดที่5เด็กๆเจอแล้วยังคะ ใครเจอแล้วกาลงไปเลย หลัง บาทหลวงใช่ไหมคะ บาทหลวงคือคนที่ใส่ชุดสีขาว ด้านหลังบาทหลวงมีต้นอะไรคะ มีต้นไม้แต่ภาพ B มีไหมเอ่ย ไม่มีเด็กๆกากบาทลงไปเลย ข้างหลังบาทหลวงในภาพ B นะคะ ไม่กาภาพ A นะคะลูก ก็ให้กากบาทในภาพ B นะคะ จุดแตกต่างในภาพ B อ้าว ต่อไปจุดที่อก เด็กๆสังเกตดูด้านข้างนะคะลูก ด้านข้าง ที่มีประตู สีแดงๆ เด็กๆเห็นไหมคะ ที่คล้ายๆไม้สีแดงอะค่ะ ประตูทางเข้า ภาพ A เป็นยังไงคะ แล้วภาพ B มีอะไรเพิ่มขึ้นมา ต้นไม้ แตกต่างไหมคะ ใครคิดว่าแตกต่างตรงไหนกากบาทลงไปเลย ต่อไปสุดท้าย ตำแหน่งที่7ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ มีอะไรหายไปเอ่ย คล้ายๆกับรั้วเลยสีขาวๆเด็กๆเจอไหมคะในภาพบีมีไหมเอ่ย ใครเจอแล้วกากบาทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆลองนับดูนะคะว่าครบ7ตำแหน่งหรือเปล่า เด็กๆกาครบไหม7ตำแหน่งจุดที่แตกต่างนะคะ ใครครบแล้วตรวจดูให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กิจกรรมหน้าค่ะ